วันนี้คุณครูฝึกให้นักเรียนจับหน้าไม้ใช่ไหมคะ จับไม้ยังไง นิ้วโป้อยู่ที่ด้านแดงใช่ไหม แล้วนิ้วชี้อยู่ที่ฝั่งไหนคะ ฝั่งดำ สามนิ้วล่างจับอยู่ที่ไม้ แล้วทีนี้ ฝึกต่อคือฝึกให้นักเรียนเดาะลูก ฝึกเดาะเลย ไม้จะอยู่ระดับเอวนะคะ มืออีกข้างนึงให้ไขว้หลัง ลูกสูงขึ้นมาประมาณ1ศอก1ช่วงแขน ให้นักเรียนฝึกเลยนะคะ วันนี้นักเรียนฝึกขั้นต่ำนะคะ100ลูก
อัดคลิปส่งคุณครู
ครับ อัดให้เพื่อนที่ไม่ได้มาเรียนเนาะไหน
โอเค
โอเค มังกร มังกรทำให้เพื่อนดูหน่อยครับ
เฮ้ย
โอเค มืออีกข้างนึงไขว้หลังไว้เลย
โอ้ไม่ได้เหรอเตรียมดอกนะฮะ
โอเคครับ